สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กน่ารักน่ารักค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสตรอว์เบอรี่ชีสเค้กนะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายอร่อยมากๆเลยค่ะ หน้าตาที่เสร็จออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะเริ่มจากแยมนะคะ เราจะทำแยมสตรอเบอรี่ก่อนค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีสตรอเบอรี่ 250 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ส่วนน้ำเลมอน 1 ลูกนี้ใครจะใช้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ของพี่ชอบเปรี้ยวๆจะได้สดชื่นค่ะ ก็เลยใส่ไป 1 ลูกนะคะ น้ำตาลทราย 120 กรัมค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะสำหรับสตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำทุกอย่างรวมกันแล้วเอาไปกวนบนไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ส่วน4ลูกนี้จะเอาไว้แต่งหน้าที่หลังค่ะ เทส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดรวมกันได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครไม่ใช้น้ำเลมอนก็ค่อยๆใส่น้ำตาลแล้วชิมเอานะคะ ส่วนที่พี่ให้ไว้ในคลิปคือพี่รวมในส่วนผสมของน้ำเลมอนด้วยค่ะ ถ้าใส่น้ำเลมอนด้วยก็ใส่น้ำตาลลงไปทั้งหมดได้เลยค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ การกวนแยมหรือว่ากวนไส้นะคะ ใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ แรกๆอาจจะใช้เป็นไฟแรงได้นะคะ พอมีน้ำเริ่มออกมาเราก็จะลดไฟลงเป็นไฟอ่อนค่ะ เกลือเติมไปนิดหน่อยพอนะคะ ให้มีน้ำออกมาเร็วๆแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องเป็นไฟอ่อนแล้วนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ ให้ได้ความข้นตามที่เราต้องการนะคะ ของพี่จะเอาประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนการทำแยมง่ายๆก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เทพักไว้ให้เย็นลงก่อนนำมาใช้ค่ะ มาต่อกันที่ส่วนผสมของเค้กค่ะ ก่อนที่จะทำเค้กให้อุ่นเตาไฟ 180 องศาบนล่างไว้นะคะ ไข่ไก่ 2 ฟอง กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย 70 กรัมนะคะ ในนี้มีแป้งอเนกประสงค์ 100 กรัม ผงสตรอเบอรี่ 15 กรัม แล้วก็ผงฟู 3 กรัมค่ะ คนส่วนของแห้งให้เข้ากันไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะล่อนลงทีเดียวนะคะ คนเสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ เนยเค็มนะคะ ของพี่ใช้เป็นเนยเค็มค่ะ ถ้าใครใช้เนยจืดให้ใส่เกลือเอาเองนะคะ เนยเค็มที่พี่ใช้ทั้งหมด 100 กรัมค่ะ ตีไข่ไว้ก่อนนะคะ ให้ไข่แตกก่อนค่ะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการผสมนั่นเองนะคะ พิมพ์ใครจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ทาเนยไว้เลยก็ได้ค่ะ ของพี่จะใช้แบบนี้นะคะ ทั้งหมดในสูตรนี้จะได้อยู่ 5 ชิ้นค่ะ นำเนยมาตีกับน้ำตาลนะคะ ตีจนกว่าน้ำตาลจะละลายทั้งหมดค่ะ ใช้เป็นสปีดกลางนะคะ ตีไปเรื่อยๆค่ะ สังเกตดูนะคะ ถ้าเนยขึ้นฟูได้ที่และสีเขาจะอ่อนๆแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมปาดขอบลงทุกครั้งนะคะ เพื่อจะได้ตีอย่างทั่วถึงค่ะ ตีต่ออีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ เนยที่ตีได้ที่แล้วนะคะ ก็จะออกมาสีแบบนี้เลยค่ะ น้ำตาลต้องละลายทั้งหมดก่อนนะคะ จากนั้นก็นำไข่มาค่ะ ตีให้ไข่แตกก่อนนะคะ แล้วแบ่งเป็น 3-4 รอบค่ะ เทลงไปแต่ละครั้งเราก็ตีไปด้วยนะคะ ค่อยๆผสมให้เข้ากันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ก็จะตัดภาพมาตอนที่ใส่ไข่ทั้งหมดไปแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้เลยค่ะ อย่าลืมปาดขอบลงทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะผสมส่วนต่อไปค่ะ ส่วนต่อไปก็จะเหลืออยู่เป็นของแห้งนะคะ มีแป้งอเนกประสงค์ ผงสตรอเบอรี่และผงฟูค่ะ ในส่วนนี้ใครจะล่อนลงตรงนี้เลยก็ได้นะคะ แต่พี่จะใส่นมสดลงไปก่อนค่ะ นมสดนี้ใช้ 50 กรัมนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันแล้วล่อนของแห้งลงได้เลยค่ะ ใส่อันไหนก่อนก็ได้นะคะ ไม่ผิดค่ะ ร่อนลงไปแล้วค่อยๆคนตะล่อมให้เข้ากันเลยค่ะ อย่าลืมอุ่นเตาไว้ก่อนนะคะ ไฟบนล่าง 180 องศาค่ะ เค้กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตดูนะคะ อย่าให้เหลือฝุ่นแป้งค่ะ ถ้าได้แบบนี้แล้วนำไปใส่ถุงบีบนะคะ ถ้าใครกลัวเลอะเวลาเทลงพิมพ์ก็ใส่ถุงบีบได้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีถุงบีบก็ตักใส่พิมพ์โดยตรงเลยได้นะคะ สำหรับพิมพ์ก็แล้วแต่ค่ะ ใครจะใส่พิมพ์แบบไหนก็ได้นะคะ บ้านพี่ก็มีอยู่หลายแบบค่ะ พิมพ์เราก็ทาเนยไว้เลยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ประมาณ 3/4 ของพิมพ์นะคะ ในสูตรนี้จะได้อยู่ 5 ก้อนพอดีค่ะ หรือว่า 5 ชิ้นนั่นเองนะคะ คนๆนิดนึงค่ะ แล้วก็เคาะสัก 2-3 ทีเพื่อไล่อากาศออกนะคะ เสร็จแล้วนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ จะใช้เวลาอบอยู่ที่ 15-20 นาทีแล้วแต่ขนาดของเค้กนะคะ สุกแล้วนำออกมาพักสัก 5 นาทีแล้วเคาะออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ พักไว้ให้เย็นแล้วเราจะมาใส่ส่วนของครีมชีสกันค่ะ ที่เห็นในชามผสมก็คือครีมชีสนะคะ ของพี่ใช้ทั้งหมด 160 กรัมค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราต้องการทำนะคะ สามารถผสมเอาเองกันได้เลยค่ะ พี่ใช้ไป 160 กรัมนะคะ ก็จะตักส่วนของแยมใส่ไปประมาณ 100 กรัมค่ะ จริงๆ ถ้าใครชอบเป็นวิปปิ้งครีมเดลี่ก็ตีส่วนของวิปปิ้งครีมลงไปได้นะคะ วันนี้พี่ต้องการให้มีความเหลวค่ะ ก็เลยใส่แค่2อย่างแบบนี้นะคะ คนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็นำไปใส่ในเค้กได้เลยค่ะ ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำเค้กที่เย็นแล้วนะคะ มาตัดแต่งนิดนึงค่ะ ถ้ามีส่วนไหนเกินออกมาก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ จริงๆแล้วเค้กต้องมี 5 ชิ้นนะคะ แต่ว่าพี่ทำพังไป 1 ชิ้นค่ะ อาจจะทาเนยพิมพ์ไม่ทั่วถึงนั่นเองนะคะ เลยทำให้ออกยากค่ะ ตัดส่วนเกินออกเรียบร้อยแล้วใส่ครีมชีสลงไปได้เลยค่ะ ถ้าใครใช้พิมพ์อื่นไม่มีหลุมตรงกลางแบบนี้ก็ให้เจาะเอานะคะ เจาะเอาความกว้างความลึกตามที่เราต้องการเลยค่ะ ใส่ครีมชีสลงไปให้เต็มพอดีนะคะ ตอนนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำส่วนของช็อกโกแลต coating มาค่ะ ใช้เป็นสีชมพูนะคะ ใครจะใช้เป็นสีไหนก็ได้ค่ะ เป็นสีขาวก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เข้ากับเค้กสตรอเบอรี่ดีค่ะ ราดลงไปโดยรอบนะคะ ให้เลอะลงมาข้างๆนิดนึงค่ะ ตัวช็อกโกแลต coating นี้จะดีอย่างนะคะ เขาจะช่วยเคลือบให้ตัวเค้กอยู่ทรงค่ะ ไม่เสียทรงเลยนะคะ พอเคลือบลงไปปุ๊บ เขาก็จะเริ่มเซ็ตตัวเลยค่ะ สามารถจับหรือว่าโยกย้ายได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ พอเซ็ตตัวแล้วใครจะเสิร์ฟแบบนี้เลยก็ได้โดยไม่แต่งหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะแต่งเอาตามชอบก็ได้ค่ะ ตัวเค้กสูตรนี้จะนุ่มอร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ครีมชีสก็อร่อยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำทานกันนะคะ รับรองอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ พอพี่แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยก็จะแช่ตู้เย็นไว้สัก 2 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ <laughs>